สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ช่อง YouTube กระเป๋าบักเป้จะพามาชมบรรยากาศ ช่วงเช้านะครับ นี่ผมอยู่แถวแถวลำลูกกาปทุมธานีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันนะครับ นี่ครับ ถนนยามเช้า นะครับ ช่วงลำลูกกาคลอง4คลอง5นะครับ
เดี๋ยวหนูบีบให้
อากาศ กำลังดีครับตอนนี้ 10 โมงแล้วครับจะ10 โมงแล้วครับยังไม่10 โมงดี
ขอ
วางๆเหงาๆขับรถเล่น
บีบ่ แม่ดูหนูบีบ
ประชดชีวิตไปหรือเปล่า
กระต่าย
<laughs> ไม่น่าใช่นะ
พูดเลย
วิถีชุมชนของคน ลำลูกกาครับที่ผมอยู่
ไม่เปรี้ยว
ครับ บรรยากาศครับ โล่งไหมครับโล่งเลยนะครับถนน
นะคะหนูชอบหมี
แต่ก็พอมีรถวิ่งอยู่บ้าง
จะเอาหมีชมพูอุ้ย
ครับ ช่วงนี้ก็ ถนนหนทางชุมชนก็ เริ่มมีผู้คนเข้ามาอยู่ เพิ่มขึ้นเยอะเลยแหละครับตอนนี้นะครับ ถนนก็มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นไปเยอะนะครับ ยกระดับสร้างใหม่ เพื่อให้การเดินทางสะดวกคล่องขึ้น ครับ ถนนเส้นนี้เมื่อก่อนนี้หน้าฝนนี่น้ำจะท่วมขังแฉะ นะครับ
แม่หนูจะเอาหมีนะ
ตอนนี้ก็
แม่หนูขอหมีนะเดี๋ยวหนูจะลองชิม
ปรับปรุงใหม่ยกระดับขึ้นมาสูงขึ้นนะครับ ก็จะมีร่องระบายน้ำนะครับ กว้างขึ้น
It's so sour.
ครับ จากที่บริเวณรอบๆมีแต่ป่าตอนนี้ก็เริ่มมีคนเข้ามาจับจองพื้นที่นะครับ
I love the sour lemon.
ไปได้ปะนะ
Too sour.
ไปได้
Let's see our beer. Not sour. แม่ทำไมไม่กินโดนัทอ่ะโดนัทเหลือชิ้นเดียวเอง ถ้าโดนัทมันหมดแล้วเราก็ไปซื้อที่บิ๊กซีได้
ใครที่เคยวิ่งเส้นนี้มาตอนนี้ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะ
This is sour.
ครับ
This is not sour.
ถนนวิ่
This is strawberry.
งสะดวกครับ คล่องตัวขึ้นนะครับ หลุมไม่มีตอนนี้เป็นคอนกรีต มีร่องน้ำ
แม่คะ
ค่ะเลยค่ะ
ทำไมคุณแม่ไม่หยิบอันนี้ล่ะคะ
โดยส่วนใหญ่โซนนี้จะเป็นอุตสาหกรรมขนาดเล็กนะครับ
อือฮึ
หมีมันน่ารักนะ
อือฮึ
กินโดนัทสิ โดนัทเหลืออันเดียว
ก็บ้านเรือน ผู้คน
ฟูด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 เลย อันนี้คือตุ๊กตาย
ค่ะ
ดิ้นรนกันไปครับชีวิต สู้แค่ตาย ไม่มีใครหนีพ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นแนวตลาดนัด เนาะ มาเจสตี้ อันนี้ก็จะเป็นถนน เลียบคลอง5นะครับ อากาศดีมากครับแถวนี้
อากาศดีมาก
ก็ยังมีทุ่งนาให้เห็นอยู่นะครับนี่ครับ
ใช่ไหม
ก็ยังมีทุ่งนาให้เห็นอยู่
มีทุ่งนาแล้วก็แลบ้างฟ้า
นะครับ โอ้มีเยอะแยะเลยบ้านเรือนผู้คน
ต้นมะพร้าว
นี่ไงต้นมะพร้าวอยากกินอ่ะ
อันนี้ต้นอะไรคะต้นมะขามเทศ
ต้นมะขาม ต้นมะขามอันนี้เราไม่เคยปลูกไว้ วิมีบ้านใหม่เหรออยากได้จัง
ที่
สวนมะพร้าวเยอะแยะ
โอ้ได้ฟิลมากเลยนะถนนเส้นนี้
แม่ทำไมนี้มันเปรี้ยวจัง
นะครับ
Sour อ่ะคุณแม่
สาระอยู่ที่ ท้องทุ่งธรรมชาติ นะครับบริเวณสองข้างทางถนนนะครับ อากาศดีมากครับ
กินนม
ในอนาคตคาดว่า ครับ อาจจะไม่ได้เจอต้นไม้ป่าสองข้างทาง อาจจะเป็นตึกเป็นบ้านคนนะครับ อันนี้ก็ เก็บ ภาพความทรงจำเอาไว้ ฝั่งนี้ก่อสร้างกันเยอะเลย โอ้ยดู คุณดูดิ อันนี้ซื้อแล้วเรียบร้อยอันนี้ปูถนนขับแล้ว จน จะทะลุไปแล้ว ครับ โอ้ยตอนนี้ <coughs> โรงงานขนาดใหญ่ อ๋อมีโรงงานเขตอุตสาหกรรมก่อสร้างนะ
แม่หมีบอกว่ากินโดนัทสิโดนัทเหลืออันเดียว
อ่ะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
นี่ครับทุกคน
คุณแม่หนูแม่ไม่จ่ายหรอกอ่ะ เอาขึ้นอีก มีปลา
นี่ไงโรงเรียนอนุบาลหนู
ใช่
ตอนอหนึ่งอ่ะน้องเรียนที่นี่น้องจำได้หรือเปล่าดู จำครู จำครูอุ้ยได้ไหมคะ
ไม่ได้
ได้หมดหรือเปล่า
มาขนมปังนี้มันแข็งจัง
พี่พิมพ์รอดูนะลูกซ้ายมืออะ
อยากไปเที่ยวทะเลอ่ะ
อยากไปเที่ยวทะเล
นี่คือบริเวณ ริมคลอง5นะครับ
มันมีแค่3-4ต้นเองใช่ไหม
นี่มีต้นนี้
น้ำนี่ใหญ่มากเลยเด็กๆไม่ควร
พี่พิมพ์ปาไปเก็บดอกแครไปลูก
แม่นะ
อันนี้ให้ มีใครรู้จักไหมครับ ดอกแคป่าครับ เนี่ยครับ นี่คือดอกแคป่าครับ อันนี้นะครับ สามารถเอาไปต้ม กิน ครับเป็นผักจิ้มน้ำพริกได้นะครับครับ นี่ครับ นี่
น้อง
ของ
เนี่ยดอกเนี้ยมันสวยดอกเนี้ยมันสวยมาก อันเนี้ย
อยู่หน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลลาดสวายนะครับ
น้องว่ามันเป็นดอกอะไร น้องว่ามันเป็นดอก เนี่ย อันเนี้ย ดอกมันสวย น้องระวังระวังไอ้นี่นะ
ไหน ไหนว่า
ทำไมยืนอย่างนั้นนะ โอ้ยนี่ คนสวยมาหามามีค่ะ
ถนนสายยาวที่ทอดไกลนี่แหละครับ
ชอบพีมาก
กำลังมีการพัฒนานะครับถนนเส้นทางบ้านผมอยู่ครับ นี่ก็ เลียบคลอง5นะครับติดกับ มอเตอร์เวย์นะครับ ถนนกาญจนากรุงเทพบางปะอินนะครับ วิวสวยมากครับสองข้างทาง ตอนนี้ โอ้ สุดยอดเลย
ไปดูปากของ
นี่เปีย น้ำตาลก่อนไอ้นี่เนี่ย
อร่อยจังเลย
อืม
โอ้บรรยากาศ ริมคลองน่าตกปลามากเลยนะ นี่กำลังสร้างกัน นี่ครับ มามองไปไกลๆพูนก็จะเป็นถนน กาญจนาหรือที่เราเรียกกันว่ามอเตอร์เวย์นะครับกรุงเทพบางปะอินนะครับ สายที่จะออกไปนะครับสายเหนือ สายอีสานหรือว่าเส้นสระบุรีนะครับ เนี่ย
คนแล้วสั่งมาละ
เป็นไงบ้างครับ ก็นะครับ ถ่ายบรรยากาศ ครับ
ถ่ายบรรยากาศที่มันสด่ชื่นสดชื่น
ใช ชุมชนแถวบ้านที่ ผมอยู่นะครับก็เอามาฝากทุกคน ก็ ขอบคุณนะครับที่รับชม คลิป ครับ เดินทางสั้นๆยามเช้าของพวกเรา นะครับ ก็ ฝาก กดติดตามนะครับ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับช่องกระเป๋าบักเป้นะครับ สวัสดีครับ